เมื่อไรจะอาบน้ำไม่รู้สักที ไม่ไหวแล้วตัวเหม็นมากเลย หยุด วันนี้นะคะเราจะ มาซื้อเพื่อนเล่นตัวใหม่ให้กับน้อง ทีน้อยและอมวยจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามชม สวัสดีน้องฟูค่ะ ชิวาว่าของสร้างอายุสองเดือนอ่ะ มาเยี่ยมพี่ พี่หมวยกับพี่ตี พี่หมวย พี่ตี น้องมา น้องมาได้น้องสั่นน้องสั่นอุ้ยพี่ปูสั่นแล้วเว้ย ลูกพี่ รับน้องยังไงเร็ว น้องฟู
อืม
น้องหมวยมานี่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่ได้ถามเขาเหมือนกันค่ะ แต่มีขนยาวก็มี
จับไว้นะจับไว้นะ
เขาขายสามพันขนยาว
ดิหมวยทักน้องนี่หมวย ดิ
เขาห่วงเธอ
ดิ ดิ ดิ
นิ่งมากเลยอะ
ดิฟู ฟูครับ ฟู
แต่ดื้อ
อีดี
เจ้าของก็บอกว่าดื้อนี่ยังไม่ออกฤทธิ์
ไอ้เดี๋ยว
กินเขาบอกว่าไม่ให้กินอาหารเม็ดเพราะว่าเคยให้กินแล้วมันแพ้
ฟู
ให้กินข้าวคลุกกับไอ้ไข่แดงธรรมดาหนูก็เขาบอกว่าอย่าให้กินอาหารเม็ดนะเพราะแพ้
ฟูครับ จีดี น่ารักมากเลยอ่ะ
หมอเขาบอกว่าไม่ถูกกับอาหารเม็ด
ฟู
มันก็เลยสบายไม่กิ้น
เย รู้จักชื่อตัวเองด้วย อดมีเพื่อนเล่นเลย วันนี้จะไปพาปลามาให้ดูสักหน่อย เออเอามาสักทีสิ ได้ รอแป๊บ